สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูจิรการนวลละอองนะคะ วันนี้คุณครูจะมาสอนเรื่องความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม เดี๋ยวนักเรียนลองดูโจทย์กันเลยนะ ข้อที่หนึ่งจงหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะ เราเขียนก่อนเลย อ่ะ ความยาวรอบรูป รอบรูปอะไร กี่เหลี่ยม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกเหลี่ยม อ่า ความยาวรอบรูป หกเหลี่ยม สัญลักษณ์อะไร สอเสือ นี่นะ สอเสือ แล้วก็ไป มอม้า ทอทหาร วอแหวน แล้วก็งองู หาได้จากอะไรล่ะ ก็คือนำทุกด้านมาบวกกัน อ่ะ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ล่ะ ด้านนี้ยาวห้า นักเรียนก็ใส่ห้า ด้านนี้ล่ะ เส้นนี้ล่ะ ยาวเท่าไหร่ล่ะ เจ็ด ก็บวกเจ็ด ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ สาม ก็บวกสาม ด้านนี้ละยาวเท่าไหร่ แอบ เขาใบ้มา เขาไม่บอกเลยว่ายาวเท่าไหร่ เขาให้สัญลักษณ์สองเส้น หมายความว่าเท่ากันกับที่มีสัญลักษณ์สองเส้น ก็คือเท่าไหร่เนี่ย หกเซน แสดงว่าบวกหก เส้นนี้ล่ะ บวกแปด อ่า เส้นสุดท้ายละ เท่าไหร่ บวกหก ก็คือเอาทุกด้านมาบวกกัน นักเรียนต้องบวกให้ครบนะ ถึงจะถูก อ่า บวกกันแล้วได้ สามสิบห้า เซนติเมตร ตอบ สามสิบห้า เซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวดูข้อต่อไปกัน ข้อที่สอง จงหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะ มาเขียนก่อนเลย ความยาวรอบรูป รูปอะไรล่ะ นับ มีกี่มุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ดังนั้นคือความยาวรอบรูป หก เหลี่ยม มีสัญลักษณ์อีก ขีดขีดก็คือทุกด้านยาวเท่ากัน ก็เรียกว่าหกเหลี่ยมด้านเท่า สัญลักษณ์ก็คือ R A D I U S ใช่ไหม ก็นำทีละด้านบวกกัน ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ล่ะ ห้า อ่า ใส่ ห้า บวกกับอีกเท่าไหร่ล่ะ ด้านนี้ยาวเท่าไหร่ ห้า บวกกับห้า ด้านนี้อ่ะ ยาวเท่าไหร่ ห้า บวกกับห้า อ่า ด้านนี้ล่ะ ยาวอีกเท่าไหร่ล่ะ เพราะมีขีดเดียวก็คือ ห้า บวกห้า ด้านนี้ล่ะ ยาวเท่าไหร่ ห้า ด้านนี้ล่ะ ยาวเท่าไหร่ อ่า บวกห้า ได้ สามสิบ เซนติเมตร ตอบ สามสิบ เซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวดูโจทย์ข้อต่อไปกันค่ะ ข้อที่สาม จงหาความยาวรอบรูปของรูปหลายเหลี่ยม อ่ะ เขียนก่อนเลยว่า ความยาว รอบรูป ของ รูปกี่เหลี่ยมอ่ะ อ่า มาดูที่มุมกัน หนึ่งมุม สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ดังนั้นตัวนี้คือรูปสิบเหลี่ยม มีขีดขีดแสดงว่าด้านทุกด้านทำไมมันยาวเท่ากัน อ่า ด้านเท่า สัญลักษณ์ชื่อของมันคือ P R O D U C T I V E โอเค มันมีอยู่กี่ด้านเนี่ยทั้งหมด ถ้ามันเป็นบอกว่าเป็นรูปสิบเหลี่ยม แสดงว่ามีด้านทั้งหมดกี่ด้าน สิบด้าน แสดงว่า สามจุดสอง เนี่ยบวกกันกี่ครั้ง สิบครั้งใช่ไหม อ่ะ สามจุดสอง บวกกัน สิบครั้ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ เขียนผิด อ่ะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หรือเราเขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ สามจุดสอง คูณ สิบ มีค่าเท่ากับ สามสิบสอง เซนติเมตร ตอบ สามสิบสอง เซนติเมตร อ่ะ เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ